เอา พร้อม ไปครับอาจารย์
ได้กินก้อยเจ้าลืมปลาแดกบอง ได้ใส่ทองเจ้าลืมฝ้ายผูกแขน ฟังเพลงร็อกลืมฮอดเสียงพิณเสียงแคน อีสานบ้านนา
บ่ได้ครับอาจารย์ ว่า เฮ้ย ร้องได้ส่ำนี้บ่ ปานนั้นอยากเป็นนักร้อง เอาใหม่ ไปครับอาจารย์
เอาใหม่ ได้ยินบ่
เอาใหม่ครับอาจารย์ บ่ผ่าน บ่ผ่าน ปานนั้นอยากเป็นนักร้อง
ได้กินก้อยเจ้าลืมปลาแดกบอง ได้ใส่ทองเจ้าลืมฝ้ายผูกแขน ฟังเพลงร็อกลืมฮอดเสียงพิณเสียงแคน อีสานบ้านนา ถิ่มอ้ายไว้อยู่กับหมูไก่ ปะอ้ายไว้อยู่แก้มหมูกา ได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญา เจ้าลืมหมาบักด่าง ได้กินก้อย
บ่ได้ครับอาจารย์ บ่ได้ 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 นี่ เบิ่ง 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 ฟัง ฟัง แบ่งลมหายใจให้มันถูก
ครับ
อินเนอร์ต้องมา
ครับ
ดูไว้ ได้กินก้อย
ผมขอออกไปฟังข้างนอกได้ไหม
เอ้ย เอามาฟังนี่ มาฟัง ฟัง มาฟังสัก เอา มันแบ่งพักไป แบ่งไม่ถูกเนาะอาจารย์เนาะ
แบ่งพักเป็นพวกถูก แบ่งลมหายใจ
แบ่งลมหายใจไม่ถูก
เอาใหม่
นี่เด้อ จะร้องให้ฟังเด้อ
ครับ
ได้กินก้อยเจ้าลืมปลาแดกบอง ได้ใส่ทองเจ้าลืมฝ้ายผูกแขน แห่งเพลงร้อง ได้แล้ว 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 โอเค เพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ ภูพานสะอื้น หมาบักด่าง จะปล่อยเพลงในเดือนกุมภา แต่หนังนี่ 7 มีนาคมนะครับ ในโรงภาพยนตร์
โอ้
กอม
อย่าลืมติดตามนะครับผม เป็นหนังอีสานบ้านเฮา และก็เป็นความสามารถของคนอีสานบ้านเฮานะครับ ฝากคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยติดตามและเป็นกำลังใจเชียร์ให้กับ
ภูพานสะอื้นครับผม
โดยประธานฮ่างครับ
เมื่อไหร่นะครับ ออกฉายเมื่อไหร่
7 มีนาคมนะครับ ในโรงภาพยนตร์นะครับ เข้า 7 มีนา
ออก
8 มีนา
ปีหน้า ปีหน้า 8 มีนา ปีหน้า
8 มีนา โอเคครับ
ปี 68 เลย
ฝากเข้าไปรับชมด้วยนะครับ 7 มีนาคมนี้ โพดโพ
ก๋อม